สวัสดีครับ ผมบ่าวพิโรจน์ครับผม สวัสดีหลังเลิกงานนะครับเนาะ วันนี้นะครับ ผมก็เลิกงานมานะ ผมก็มาอาบน้ำนะครับเนาะ รีบมาอาบน้ำจะไปซื้อไก่ในหาดดิตนะครับเนาะ หรือว่าร้านในเมืองนะครับ เราไปซื้อไก่ เพื่อมากักตุนไว้ทำอาหารไปกินนะครับ ที่งานนะครับเนาะ ก็ติดโควิดนะครับ ช่วงนี้ก็ล็อกดาวน์อยู่นะครับเนาะ แต่ผมก็ได้บอกนายจ้างแล้วนะครับเนาะ บอกนายจ้างว่า วันนี้ขอไปซื้อไก่นะครับเนาะ ที่ในเมืองเนาะ ผมก็บอกนายจ้างแล้วนะครับ นายจ้างบอกว่า ลูบายา หรือว่าลูบายา หมายถึงว่าไม่มีปัญหานะครับเนาะ ถ้าเจออะไรเขามาถามว่าไปอะไร ก็บอกว่าไปซื้อไก่นะครับเนาะ มาซื้อไก่หรือว่ามาช็อปหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเนาะ ไปบอกเขาอย่างนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ก็มีหลายคนครับ ฝากบ่าวพิโรจน์เหมือนกันนะครับ บ่าวสกล ลีโอนะครับ บ่าวโจ้นะครับ หรือพ่อใหญ่ชัยก็ฝากบ่าวพิโรจน์มาเลยนะครับ วันนี้ ซื้อมาคนละถุงสองถุงนะครับ แต่บ่าวพิโรจน์ก็เตรียม นี่ครับ กระเป๋าเอาไปใส่ครับผม แล้วก็ท้ายรถอีกนะครับ นี่ บ่าวพิโรจน์ก็เตรียมเอาไปใส่ไก่นะครับ เอาไก่ไหม ฝากป่ะ เดี๋ยวซื้อมาให้ เดี๋ยวโทรมาหาชัดเจนอยู่ดอก โอเค เอาละครับ ไป ฮะ โอเค โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะเดินทางออกจากบ้านนะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ใส่หมวกกันน็อก แต่หมวกกันน็อกก็บ้านเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับเนาะ เพราะว่าผมขี่จักรยานไฟฟ้านะครับเนาะ ขี่จักรยานไฟฟ้า เราไม่ได้มีแบบหมวกกันน็อกแบบเต็มใบหรือว่าครึ่งใบเหมือนบ้านเราเนาะ อันนี้ก็สำหรับจักรยานนะครับเนาะ หมวกก็จะเท่ๆหน่อยนะครับ <laughs> เอาพี่น้องไปเลยครับ ครับพี่น้อง มาถึงแล้วครับผม ร้านช็อปเนาะ ก็เป็นร้านในช็อปไอ้ของประเทศอิสราเอลนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ร้านช็อปนะครับเนาะ นี่ครับเป็นชุมชนอาหรับนะครับเนาะ เป็นชุมชนอาหรับ นี่ครับ นี่เป็นถนนบ้านเขานะครับเนาะ ดูครับ นี่ก็ไปทางสนามบินนะครับเนาะสนามบิน ทางขึ้นไปข้างบนก็เป็นสนามบินนะครับ นี่นะครับชุมชนอาหรับครับพี่น้องเบิ้งครับ นี่ครับข้างบนนู้นก็มีนะครับเนาะ ชุมชนอาหรับนะครับ นี่นะครับ ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของบ่าวพิโลกจะมาซื้อนะครับนี่ครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวผมขอตัวไปซื้อก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้ออกมาแล้วพี่น้องเบิ้งครับผม จักถุงนี่หนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าครับผมอยู่ในกระเป๋า กักตุนนะครับพี่น้องช่วงโควิดนะครับเนาะ ช่วงกักตุนบาพิโลก็มาซื้อของ ทีมงานก็ฝากซื้อนะครับเนาะ อยู่เบิ้งครับเอาพี่น้องจังไรว่ากันไปอยู่บ้านอีกนึงครับอีกรอบนึงครับผม ตอนนี้บาพิโลขอใส่กระเป๋านะครับ เก็บของใส่กระเป๋ากลับบ้านก่อน กักตุนครับกักตุน
สวัสดีครับพี่น้อง เราสิบุเรียนครับ
ครับ
มากินข้าวเลี้ยงน้ำกันครับพี่น้อง
เมียนหลังจากผมมันไปซื้อไก่นะครับพี่น้อง
ผมไก่
อันบาโจกับสวัสดิ์ นี่ครับต้มไก่กับลาบไก่ครับพี่น้อง
ข้าวเจ้านี่ครับ
ของข้าวเจ้าเห็ด กินยังไงวะ
เนี่ย
ลาบไก่กับต้มไก่มื้อนี้ เป็นห่อขั้วเลยบ่าวโจสิบเรื่อง
หวานหลายจ้ะ เดี๋ยว
เอาทีมงานเด้เอิ้นบ่เอิ้นทีมงาน
กำลังออกมาครับพี่น้อง
บ่
กำลังเตรียมตัวอยู่
นี่นะครับกับข้าวก็สองอย่างเนาะสองอย่างก็เป็นเมนูไก่เบิด ต้มกับลาบ เอาครับเดี๋ยวผมตามกล้องกินข้าวครับบัดนี้ รอทีมงานออกมากันครับ เอาครับพี่น้อง มาแล้ว บาดิโอผมมาบาดิโอ
อยู่ใส่พัดมาไปสองห่อสามห่อบ่ อยู่ที่มึง
บักพริกอ่ะ
มันเป็นสามมากแล้วเนื้อตัดแล้ว บอกมันละ
เฮ้ยเป็นอย่างเงี้ยเงินจะ เนาะ
เอาหมดแล้ว ไผ่เพชรนี่ดำ คือแซ่บเลย
วัดโตอ่ะ
แซ่บขนาดนี้เนาะ
เป็นหกว่าว่าท่านว่า
แต่ว่าเผ็ดปวดดอก
เฮ้ยมันเอาคือตัวใส่มือ
ยังบ้านแล้ว มาวัน นี่ผมขัวพริกตำเองไม่ได้เผ็ด
แซ่บแซ่บ
มันมาพริกตลาด
สนามห่อน
บรรยากาศตอนแรกเนาะกินข้าว
นี่ครับ
ข้าวเจ้า
อาหารโควิด
คนตกลิ้นคนตกลิ้นในมือ
หาโควิด
ช่วงโควิดพอดีนะ
นั่น
นะ บอกให้จ้างแล้วว่าจะไปซื้อไก่อัน ซูเปอร์มาร์เก็ตก็บอกไว้นะครับ
มึงบอกอ่ะ
เนาะ ว่ามีปัญหาอย่างเดียว เพื่อนอันโดนเขาจับ
เจ้านายจ้างมึงดู ถ้าเห็นตำรวจบวกดีเขาบอกว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ต
แม่น
ไปซื้อไก่ใช่ไหม ว่ามันคอยยกเว้นเลยเด้อ
แม่น คันว่า ออกไปใส่บ่ได้คนไทยก็ตายเนาะ อันบ่มีแห้งเฮ็ดงาน กินแต่ต้มมาม่าก็บ่ไหวเด้ครับพี่น้อง
ไปเก่าหนัก
เพื่อมาม่าเมื่อเด้อ
บักพริกพี่น้อง ลองมาจังเม็ดดู เป็นยังไง
เพิ่นบ่เห็นว่าลองเบิ่งต้องเอาให้เห็นกล้องอย่างนั้นละ
บ่ ก็ครึ่งเม็ดพอละ ขึ้นบึ้นๆเลย
มีเม็ดประมาณ5 เม็ดแล้วมั้ง อันนี้ใกล้ตัวป่ะเนี่ย
ใกล้จาก
เป็นน่องครับเป็นน่อง
ขามัน
น่องใหญ่ครับ
มันผิดอีกเนาะ
มื้อนี้ลีโอบอกมานะมื้อนี้เนาะ
โอ้โห มันหอบครับมากครับ
มาม่าไปสองห่อว่ะ
หวยสองสอง
สามป้า ไม่ใช่ใช่ดิอาบน้ำแล้วบ่
อาบน้ำแล้ว
แต่งตัวอยู่ป่ะ
โอ้โห
ไข่เศร้าไหมกินยังกระเสียบหรอก
ใครใส่
ดีดิ
เงินของทำไมเรื่องมาเจ้าดูดิ
อิ่มน้ำบ่น่ะ
อยู่กันดิ
ว่า อิ่มไปแท้
ช่วงอื่นฝืนเราช่วงที่อิ่มเลยเดี๋ยวนี้
เนาะ
เข้าพี่น้องเพิ่นว่าอิ่มแล้วบ่พุ่นน่ะเพิ่นกินผู้เดียวพี่น้องน่ะเกือบหมดติ๊บ
ต้องเขาหน่อยขาเนี่ย โห
นี่ละ ถ้ายังมีหิวจะจัดเดี๋ยวโอ้ยยันบ่อิ่มเนาะใจแป้วดิกินไปกินมาโอ้ย
เอามายัง กล้องหน่อยแท้ของเขาไหม
เรื่อง
ของเขาหน่อยขาเมียนี่แหละเนาะแมนเขาเป็นดี
เรียน แต่บ่มีตำนานหรอกเนาะพี่น้องเนาะ ว้ามันก็สิหมดแล้ว
อืม เป็นไทยพี่น้อง
นี่ครับกับเขาก็ บ้านๆครับพี่น้อง กินง่ายๆครับว่าเป็นดูของ แรงงานไทยในต่างแดนเนาะ
แม่น
กินแบบง่ายๆครับพี่น้องคือ บ่ต้องอาหารแบบว่า แซ่บหลายอย่างหลายแต่ว่า พอกินได้ พอประทังชีวิตไปวันๆครับ
อยากเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดที่แรกรสชาติจักเป็นจังไดบ่รู้ก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยเด้เนาะ จาก
เห็ดจะว่ากินได้
แม่น
มันจะกินได้ครับแม่
แม่น โอ้ย เว้ากับมาเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่ละมาเฮ็ดอิสราเอลนี่ละ
เฮ็ดจะมากินได้เนาะ
แม่นเฮ็ดบ่เขาเป็นเนาะแต่จีนนี่บาสกุลนี่เฮ็ดเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
แม่น โอ้ย แล้ว
อันผมจำได้ผมไม่นี่ ถ้าผมกินแต่อัน เนื้อแดดเดียวครับพี่น้อง
แม่น ถนัดไอ้พวกอันทอดอย่างเดียวอาหารทอด
เนื้อแดดเดียวทอดไข่
ทอดไก่ทอดไก่
ทอดไก่นี่ครับบาสกุลผมมาใหม่ๆครับ แต่ว่า มาพักหลังๆนี่ก็เริ่มมีแล้วครับ
พอมีพัดมีอย่างแล้ว
มีหัดแล้ว
ผัดต้ม
งาน
ฝนตก
ฝนตกมาเนี่ย
เสียงฝนตก
โอ้ยดีนะผมมันกลับมาจากผลิตก่อนเนาะ
โอ้ย
กลับมาจากเชื้อไก่พอดี
ขนาดนี้ฝนตกข้างทางแล้ว
โอ้ย
เปียกแล้ว อ๋อบ่าวสุคนยิ้มล่ะ
เอา จากนั้นผมก็ลำลาท่านพี่น้อง ไอ้คลิปนี้ผมก็ไป ภารกิจมานะครับเนาะก็ว่าอันไปซื้อไก่
แซ่บแซ่บ
มาตุนไว้ครับเนาะช่วงไอ้โควิด อย่างบาสกุลก็ฝากซื้อดีโอก็ฝากซื้อ บาวโจก็ฝากซื้อ
ขอบคุณบ่าวโจ้เฮ็ดแซ่บแซ่บลาบ
เป็นผู้น
ไก่ไก่กับอภินันทนาการที่เขา <laughs> จากบ่าวพิโลก
แมนครับว่า
มื้อนี้บ่าวสกลมาชิมเนาะ
แมนเขาว่าอัน มากักตุนไว้ครับก็อีกดุนแล้วครับกว่าสิไปก็รอให้ไก่เบิดนั่นแหละจังไปใหม่
นี่นะครับ
ไปใหม่เนาะ
รอเกี่ยวของมันเขาจะไปกินเกี่ยวต่อ
กินอะไรไปก่อนกินไข่ไปก่อนเหรอ
กินนี่เดี๋ยวมากักตุนมาแล้วเนี่ย
เอาแก๊สคืนอะไรแล้ว
เอาละครับผมคลิปนี้กับผมก็ฝากไว้สำหรับนี้นะครับผมอาหาร ง่ายๆกินง่ายๆครับลาบไก่ต้มไก่ถึงเป็นเมนู สองเมนูแต่ว่ามันเป็นอันนี้ก็เขาเรียกว่าไก่ตัวเดียวป่ะ
อิ่ม อิ่มละ แม่นอิ่มกันเบิดครอบครัวพี่น้อง อิ่มเมดแคมบัดป่า
เออแค่วัดป่า
เออ โอเค
อัน
ปลา
ไอ้นางอันเชฟแบบนี้อัน
เออมันเป็นเชฟเอาเชฟดิแซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นเชฟเว้ย กระทะเหล็กกระทะพลาสติกพี่น้อง
แซ่บแซ่บ เริ่ม เดี๋ยวเข้าทุกคนกับมีต่างคนต่าง
โบแต่ว่าลีโอก็เฮ็ดแซ่บเด้ลีโอ
อยู่กับแซ่บ
มันไปแล้วมันจานเลย
รับประจาน
อยู่ดีถ้าให้พูดถึงนี่พวกมักแนวมักย่างย่างอย่างว่าเออจะเทียบตังตำเครื่องมัน
แม่นย่าง
เปิดร้านอาหารได้เลย
ดีเลยอะ
นี่
บ่
แต่ละคนมา
แต่ว่า ทีนี้กูกินบ่กินกันอีกก็
นี่
เปิดร้านอาหารได้เลยนะ
โอ้มันต้องมีอยู่แล้วแหละ
มีแล้วล่ะ
อย่าเอาละผม เอาพี่น้อง
ว่า
คลิปนี้ผมก็ไว้สำนี้นะครับผมอาหารบ้านๆกันนี่ครับ
ครับ
ไอ้ชายในต่างแดนเนาะแคมป์วัดป่า
ครับ
อยู่กับอาหารนุ่มนี่แหละครับผม
ครับผมบ่าวสกลลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้อง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับผม
บ่าวโจ้สิวเรื่องได้กินน้ำ
เป้าครับ
เอาชวนเขาเฮ้ย
โอ้ยผิดประเภทวะคือ
หนาวเนาะ ฝนตก